หนึ่งสองสามโอ้ สวัสดีครับเพื่อนๆชาววิชาเกินสัตว์โลกวันนี้เช้าวันอาทิตย์พี่ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ กับรีวิวของเล่นสัตว์เสมือนจริง <laughs> ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากกระเป๋าฉีกหรือถูกพี่เยียวางยาก็ห้ามดูรายการนี้เป็นเด็ดขาดเลยนะครับเพราะพี่เยียจะเอาของแจมๆมารีวิวกันทั้งนั้นเลยนะครับเพราะกระเป๋ากูฉีกแล้วด้วย item วันนี้นี่ก็ถือได้ว่าเป็น item ที่เจ๋งพอสมควรเลยนะครับเพราะพี่เห็นปุ๊บรีบจับปั๊บเลยนะครับเอามารีวิวทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวก็ เอามาโชว์กันสักหน่อยดีกว่ามา วันนี้พี่ยังไม่ได้รีวิวบันไดแล้วนะครับ บันไดสั่งผมขอโทษ ขอนอกใจวันหนึ่งนะ วันนี้จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับ anatomy ของแมงป่องนะครับเต็มจอเลยไม่เห็นหน้ากูละ จะเป็น anatomy ของแมงป่องอ่า Emperor นะครับ หรือว่าแมงป่องจักรพรรดิหรือว่าแมงป่องช้างของบ้านเรานั่นเองนะครับ ข้างในก็จะเป็น รายละเอียดเกี่ยวกับระบบ ร่างกายของแมงป่องนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่า ไม่ต้องรอช้าละ เบื่อขี้หน้าพี่โอเค ไป โฟร์ ดี Master ยี่ห้อจากฮ่องกงแต่ Made in China วันนี้เป็นสินค้าแบรนด์ของเล่นที่น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ จาก โฟร์ ดี Master นะครับอืมชิ้นแรกที่พี่เยมีในชีวิตเลยแหละ ไม่เคยหยิบยี่ห้อนี้มาก่อนเลยนะครับ แต่ต้องขอยอมรับเลยนะครับ แค่แพ็กเกจกล่องด้านนอกก็เฟี้ยวละดูดีไซน์เขาซะก่อน เป็นรุ่น โฟร์ ดี Vision Scorpion Anatomy Model นะครับ ด้านหลังกล่องก็จะมีอธิบายเกี่ยวกับ Anatomy ของแมงป่องนะครับ เป็นศัพท์ภาษาปากีสหมดเลยยังเข้าใจง่ายหน่อยโอเคกว่าภาษาญี่ปุ่นเยอะ แล้วก็จะมีชิ้นส่วน detail เล็กๆน้อยๆนะครับ ระบบกล้ามเนื้อระบบสมองระบบย่อยอาหาร แล้วก็จะมี Introduction อธิบายเกี่ยวกับชีวิตของแมงป่องเล็กน้อยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับเด็กๆเนิร์ดอย่างพี่เอียเนี่ย โอ้โหโคตรชอบเลยแมงป่องนี่มันเท่สุดๆไปเลยนะ ไปเดี๋ยวเราลุยแกะกล่องดูกันเลยดีกว่า วันนี้ของเล่นค่อนข้างจะชิ้นใหญ่นะครับอัดซะเต็มกล่องรีวิวกูเลย <laughs> ร่วงหมดแม่ต้องละจัดใหม่อีก เออโอเค ด้านในกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีชิ้นส่วนอวัยวะแยกส่วนมาให้เราประกอบนะครับ งามอยู่นะเนี่ยขนคิงลุกแล้วเนี่ย อ่ะ เตรียมพร้อมก่อนที่จะแยกชิ้นส่วนออกมาประกอบทีละชิ้นเนี่ย วอร์มมือให้เรียบร้อยก่อนอืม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  <laughs> ขนลุก <laughs> สั่นตื่นเต้นมากๆเลยเนี่ยพอของเล่นมาตรงหน้าแล้วลืมไปเลยว่าอายุสามสิบ นี่ โฟร์ ดี Vision ตัวนี้คือตัวฐานตั้งของแมงป่องของพวกเรานะครับ ในกล่องเนี่ยจะแถมโบชัวแผ่นพับมาให้อีกแผ่นหนึ่งนะครับ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นอธิบายเกี่ยวกับสินค้าชิ้นนี้นะครับ แล้วก็แต่ละชิ้นส่วนของแมงป่องเนี่ยว่าแต่ละชิ้นเนี่ยคืออะไร และทั้งหมดรวมๆเนี่ยมี ยี่สิบเก้า ชิ้นนะครับมาเรามาดูชิ้นแรกเลยดีกว่า ชิ้นนี้จะเป็นกล้ามที่มันโชว์กล้ามเนื้ออยู่ด้านในครึ่งซีกนะครับ สวยงามรายละเอียดดีเลยทีเดียวล่ะ ไหนลองดูอีกด้านหนึ่งโอ้โห งานใช้ได้เลยนะครับ มีตะปุ่มตะป่ำเหมือน texture แมงป่องด้วย คีมหนีบก็หนีบดีอ่ะเคลื่อนไหวได้ดีเหมือนกันน่ะ ส่วนกล้ามแมงป่องอีกข้างนึงก็จะเป็นกล้ามแบบสมบูรณ์นะครับ ไม่ได้เปิดโชว์กล้ามเนื้อนะ นี่เห็นไหม โอ้โห งานใช้ได้ งานใช้ได้ โอเคเลย ชิ้นส่วนต่อไปก็จะเป็นชิ้นส่วนตัวของแมงป่องแล้วนะครับ จะผ่าให้เห็นด้านในหมดเลยนะครับ แต่ด้านล่างก็เป็นรูปแบบปกตินะ ตรงชิ้นส่วนปากของแมงป่องเนี่ยสามารถดึงแยกออกมาได้นะครับ และตรงสีฟ้าๆที่เป็นสมองของแมงป่องนั้นก็สามารถถอดออกมาได้เหมือนกัน โอ้นี่พี่ยอมรับเลยนะว่าเพิ่งเคยเห็นขมองกับจุดเชื่อมประสาทของแมงป่องครั้งแรกเลยเนี่ยด้านล่างของลำตัวแมงป่องเนี่ยมีอีกชิ้นหนึ่งที่สามารถถอดได้นะครับนั่นก็คือชิ้นเพกตินนั่นเองนะครับจะเป็นชิ้นส่วนที่แม่แมงป่องเอาไว้ออกลูกตรงนี้แหละใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับชีวิตของแมงป่องเนี่ยก็ไปดูคลิปในวิชาเกินสัตว์โลกของพี่เยได้นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้แล้วถ้าพูดถึงแมงป่องชิ้นที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือชิ้นหางที่มีเหล็กในอยู่ตรงปลายนะครับโอ้โหแหลมเฟี้ยวเลยแหละหางมันจะเป็นเอาไว้โชว์ anatomy ข้างหนึ่งกับจะเป็นหางสมบูรณ์อีกข้างหนึ่งนะครับโอเคเลยแหละรูปร่างรูปทรงอะไรเทคจง texture ใช้ได้นะครับแต่ข้อต่อขยับไม่ได้นะในชิ้นส่วนเครื่องในอีกสองชิ้นนี่ก็สามารถถอดแยกได้ด้วยนะครับนี่ไอ้ตรงแผงเขียวๆนี่ถอดหัวใจออกมาได้ด้วยเห็นไหมส่วนชิ้นสีฟ้านี่เป็นระบบย่อยอาหารสามารถถอดลำไส้ออกมาได้นะครับส่วนขาของพี่แกเขาจะห่อรวมมาในแพ็คแบบนี้นะครับมีแปดข้างอ่ะนะของแมงป่องเนี่ยมาดูกันเลยดีกว่าชึบชึบชึบโอ้ใหญ่ซะเปล่าแม่งขยับข้อไม่ได้เลยตั้งแท็กอย่างเดียวโถยไปเราลุยประกอบกันเลยดีกว่ามาพี่จะจัดตรงส่วนลำตัวอัดเครื่องในเข้าไปก่อนนะครับอ่ะไหนดูดิตรงไหนเข้าตรงไหนก่อนวะอืมโอเคชิ้นสีฟ้าระบบกระเพาะอาหารระบบลำไส้เข้าไปก่อนโอเค อืมมันจะมีอ่ารูตรงนี้นะครับแล้วก็เอาไปเสียบกับสลักตรงนี้นะครับโอเคเข้าไปดิอืม <laughs> แยงยากหน่อยนะอ่ะต่อไปก็จะใส่แผงปอดกับหัวใจลงไปนะครับอู้ลืมลืมมาประกอบกับอีกที่หนึ่ง <laughs> โอ้โหรู้สึกว่าชิ้นมันใหญ่นี่ต้องยัดหน่อยนะครับเนี่ยใหญ่กว่าแผงตัวมันอีกนะดูดิอืม <laughs> ต้องยัดลงไปนะครับอ่ะพอเราจัดระเบียบเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาแผ่นใสมาครอบตรงตัวแมงป่องนะครับ
Okay.
ฮึบอึบอึบอึบมันไม่ติดมันไม่ติด <laughs> มันมันประกบกันไม่ละเอียดอ่ะ พอดันตรงท้ายปุ๊บแม่งดันหัวกลับหัวอ้าเลยดูดิ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนิดๆหน่อยๆไม่ว่ากันเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะลองใส่กล้ามแมงป่องดูเลยละกันนะครับชิ้นส่วนตรงนี้ไม่ค่อยยากนะครับแค่ติดแผ่นใสเข้าไปเพื่อโชว์ตรงส่วนกล้ามเนื้อของแมงป่องเท่านั้นเองอะนะตรงกล้ามข้างซ้ายของพี่แกก็เหมือนกันเลยเนี่ยแค่ติดแผ่นใสเข้าไปแล้วก็โชว์ตรงส่วนลายกล้ามเนื้อเห็นไหมครับอืมสวยงามโอเคเลยล่ะตรงนี้ค่อนข้างที่จะติดได้ง่ายนะครับอ่ะคราวนี้ต้องยัดเหมือนของบันไดเลยเป็นลูกกลมหมุนได้อะนะ <laughs> ตรงข้อแขนกับตรงกล้ามมันนะนะอืมภาพเก่าๆกลับมาอีกแล้วได้เวลายัดเยียดอีกแล้ว ด <laughs> ไม่เข้า เข้าเข้าไปสักทีเดียวว่าจะเล่นตัวทำไมนักหนาเนี่ยฮะฮะฮะนี่โอเคน่าจะโอเคแล้วแหละโอเคขยับได้นะครับข้อต่อตรงกล้ามนี้หมุนขยับได้นะโอ้แม่งแค่กล้ามข้างเดียวก็ชิ้นบะเอกละเดี๋ยวพี่จะลองเอาข้างนี้ยัดเข้าลำตัวก่อนนะครับมันจะมีสลักอยู่นะเอาไว้เสียบตรงรูตรงหน้ามันแหละแค่นั้นอืมโอเคไม่ยากไม่ยากอันนี้โอเคเรียบร้อยโอ้โห โอ้โหอันนี้แค่เสร็จไม่ถึงครึ่งตัวเลยนะเนี่ยเต็มกล่องรีวิวกูเลยแบบประกอบแขนขวาเต็มอีกข้างหนึ่งนะครับอืมเรียบร้อยสวยงามโอ้โห ฝุดฝุดนี่ขนาดใส่แค่กล้ามกับลำตัวนะนี่ <laughs> ใหญ่เบ้อเริ่มเทิมเลยนะครับผลงานชิ้นนี้เนี่ยนะโอเคเลยนะพี่เยชอบพี่เยชอบเต็มไม้เต็มมือดีอ่ะ อ่ะคราวนี้ประกอบหางใส่ต่อมพิษให้เรียบร้อยนะครับอืมชึบชึบ ฟึบฟึบอืมอืมเอาให้สนิทเอาให้สนิทเรียบร้อยเรียบโอ้โห อย่างโคล่งเลย <laughs> โคตรใหญ่ อ่ะคราวนี้ขั้นตอนสุดท้ายละต่อขาโอเคกูมีปมกับยี่ห้ออื่นมาเยอะเวลาต่อขาเนี่ยมาดูยี่ห้อนี้กันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการต่อขานี่ก็ทำความเข้าใจไม่ยากนะครับตรงส่วนฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นสลักแบบทื่อๆตรงๆสี่เหลี่ยมนะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีงิกนึงงอกนึงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีหมายเลขกำกับด้วยแหละแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากอุ้ย โอเคโอเคตกใจตกใจที่นี่มันถอดได้นะครับแหม ไปเรามาซุยกันให้เสร็จๆเลยดีกว่านะอืมไม่ใช่รูนี้นี่หว่ารูนี้รูนี้ใช่เลยโอเคอ๋อแต่ละรูเนี่ยมันจะฟิตแต่ละชิ้นส่วนไม่เหมือนกันด้วยนะครับอืมคราวนี้กูเสียบเสียบชิ้นนี้ไปแล้วกูจะเข้ายังไงวะเนี่ยมุมองศามันน้อยเหลือเกินในการเสียบขาแต่ละข้างเนี่ยอืมนั่นไงโอเคเอาเอาละไงกูว่าละกูต้องมีปัญหากับตอนเสียบขาทุกทีเลยเนี่ย <laughs> คือกว่าเราจะเสียบชิ้นหนึ่งได้เนี่ยมันต้องใช้แรงดันและองศาที่ถูกต้องเนี่ยนะแต่พอเสียบไปอีกชิ้นหนึ่งปุ๊บอีกชิ้นหนึ่งมันไม่มีองศาที่จะดันนิ้วเข้าไปเนี่ยกูเลยหลวมตลอดเลยขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะเทอะทะหน่อยนะครับ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันกูเนี่ยพอต่อขาไปสักพักหนึ่งเนี่ยองศาในการดันชิ้นส่วนมันน้อยลงเห็นไหมเพราะมันติดอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยโอ้ อืมฮึอึ๊บอืมกว่าจะแน่นได้โอ้โหต้องถอดประกอบใหม่อีก <laughs> ยังอีกนะเนี่ยเนี่ยดูดิดูดิมันคอนอ่ะ <laughs> มันโยกเยกอย่างเงี้ยเห็นไหมอืมสุดท้ายก็ต้องถอดกล้ามถอดหางออกหมดเลยนะครับเหลือแต่ตัวแล้วค่อยเสียบขาทีละข้างเอานะอืมแล้วค่อยประกอบอย่างอื่นเข้าไปทีหลังอะนะ อืมทำไมกูต้องเป็นอย่างนี้ทุก อี พี แต่ว่า <laughs> ประกอบเข้าไปแล้วสุดท้ายก็ต้องโละแล้วก็เอามาประกอบเข้ามาใหม่อีกเออ โอเคในที่สุดก็สำเร็จนะครับนี่แมงป่อง Anatomy เท่ไหมโอ้โหเต็มไม้เต็มมือดีอีกต่างหากงานรายละเอียดอะไรนี่ก็ถือว่าดีเลยนะครับมีการเก็บสีตามขอบตามมุมอะไรให้เรียบร้อยเลยด้วยดูสินะลองใส่เพลงประกอบรีวิวให้เจ๋งๆไปเลยดีกว่ามา โอ้เข้าท่าว่ะเข้าท่าเดี๋ยวลองขึ้นแท่นหมุนดูดิโอ้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยซะเหลือเกินใหญ่เกินเครื่องหมุนกูอีกอ้าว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 เครื่องหมุนกูเน่าอีก สรุปคือแมงป่องทั้งตัวมันหนักเกินไปนะครับเครื่องหมุนพี่รับไม่ได้เอาเป็นว่ามาหมุนทีละชิ้นให้ดูแล้วกันเนาะโอเค <laughs> แยกชิ้นส่วนแม่งเลย <laughs> เดี๋ยวรอมีตังค์เนี่ยจะถอยแท่นหมุนมาใหม่ อ่ะขั้นตอนสุดท้ายลองประกอบพล็อตเข้าฉากดูดิอืมไอเดียมันก็ได้อยู่แหละแต่ตัวมันใหญ่เกินพล็อตแต่แม่งมองอะไรไม่เห็นเลย <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับป่อง Anatomy ก็ประมาณนี้แหละโอเค สำหรับช่วงท้ายคลิปแบบนี้พี่ก็จะมาให้คะแนนรีวิวสำหรับสินค้าของเล่นชิ้นนี้นะครับ โฟร์ ดี Master รุ่น โฟร์ ดี Vision Anatomy Scorpion Model คะแนนคุณภาพสินค้าและตัววัสดุพี่เยขอให้ไปที่ สี่ ดาวนะครับ ส่วนคะแนนในเรื่องความสมจริงของตัวแมงป่องนี้พี่เยให้ ห้า ดาวเลยนะครับ ยิ่งมันตัวบักเอกดีเนี่ยชอบเลย และสุดท้ายนั่นก็คือคะแนนลูกเล่นของสินค้าชิ้นนี้นะครับพี่เยให้ไปที่ สี่ ดาวนะครับ เพราะจริงๆแล้วถึงแม้ว่ามันจะเห็นเครื่องในเห็น Anatomy เนี่ยแต่ว่าแขนขามันขยับไม่ได้ทุกข้อนะครับ ขัดใจนิดนึง สรุปแล้ว โฟร์ ดี Master รุ่น โฟร์ ดี Vision Scorpion Anatomy Model ผ่านครับ เลิศถ้าเจอตัวอื่นมาอีกก็จะซื้ออีก ได้ข่าวว่าต้องขโมยตังเมียวนั่นน่ะ อืม กูบอกแล้วใจไอ้แท่นหมุนนี่บ่เฮ้ย